สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านวันนี้ผมนายแพทย์ปาณัสม์ โชติรัตน์จะมาเล่าเรื่องที่ผมถูกขู่ว่าห้ามพูดแต่ผมต้องบอกเพราะมันสำคัญกับชีวิตของคุณมากเกินไปคุณรู้ไหมครับว่ามีอาหาร สิบห้า อย่างที่มะเร็งกลัวมากแต่ไม่มีใครอยากให้คุณรู้ถ้าคุณเป็นคนที่กินอาหารแปรรูปน้ำตาลขาวแป้งขาวอยู่ทุกวันคุณกำลังเลี้ยงมะเร็งในตัวคุณเองโดยไม่รู้ตัวผมทำงานมากกว่าสามสิบปีแล้วครับเห็นคนไข้มะเร็งมาเยอะแยะ และผมสังเกตเห็นอะไรบางอย่าง คนที่กินอาหารพวกนี้ที่ผมจะบอก พวกเขามีโอกาสรอดชีวิตสูงกว่าคนที่ไม่กิน วันนี้ผมจะไม่ปิดบังอะไรคุณอีกต่อไปก่อนที่เราจะเริ่มผมอยากให้คุณเข้าใจก่อนนะครับว่าอาหารพวกนี้ช่วยป้องกันมะเร็งไม่ใช่รักษามะเร็งที่เกิดขึ้นแล้ว ถ้าคุณมีมะเร็งแล้วคุณต้องไปพบหมอมะเร็งนะครับ อย่ามาเชื่อว่ากินแต่น้ำผักผลไม้แล้วจะหายได้มันไม่ใช่อย่างนั้น แต่ถ้าคุณยังไม่มีมะเร็งหรือมีประวัติครอบครัวเป็นมะเร็ง อาหารพวกนี้จะช่วยคุณได้มากมาเริ่มกันเลยดีกว่าครับอาหารที่หนึ่ง ขมิ้นชันขมิ้นชันนี่แหละครับคนไทยเรามีอยู่ในครัวทุกบ้านมันเป็นยาทองของเราในขมิ้นชันมีสารเคอร์คิวมินซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่แรงมากมันไปทำลายเซลล์มะเร็งโดยตรงเลยครับแต่ผมจะบอกเคล็ดลับนะครับคุณต้องกินขมิ้นชันกับพริกไทยดำเพราะพริกไทยมีสารไพเพอไรน์ที่ช่วยให้ร่างกายดูดซึมเคอร์คิวมินได้ดีขึ้นถึง สองพันเปอร์เซ็นต์ คุณลุงคุณป้าลองนะครับตอนเช้าชงน้ำอุ่นใส่ขมิ้นชันผงหนึ่งช้อนชาพริกไทยดำนิดหน่อยดื่มก่อนอาหารเช้าทำแบบนี้สม่ำเสมอคุณจะเห็นว่าร่างกายแข็งแรงขึ้นเยอะอาหารที่สองแครอทแครอทนี่ดีมากครับมีเบต้าแคโรทีนสูงซึ่งร่างกายจะเปลี่ยนเป็นวิตามิน เอ ช่วยซ่อมแซมเซลล์ที่เสียหาย ป้องกันมะเร็งลำไส้ใหญ่ มะเร็งปอด มะเร็งเต้านมแต่มีคนถามผมว่า ถ้าเป็นเบาหวานกินแครอทได้ไหม ตอบได้เลยครับว่าได้แต่ต้องกินแบบดิบอย่าต้มจนนิ่มเกินไปเพราะจะทำให้น้ำตาลในเลือดพุ่งได้ กินดิบๆเคี่ยวๆหรือคั้นน้ำสดๆดื่มตอนเช้าวันละแก้วก็พอ อย่าเกินไปนะครับผมเคยมีคนไข้ท่านหนึ่งกินแครอทสดทุกวัน เป็นเวลาสามเดือน ตรวจเลือดพบว่าค่าต่างๆดีขึ้นเยอะ ผิวพรรณก็สดใส ลองดูนะครับอาหารที่สาม เมล็ดคีนัวคีนัวนี่ คนไทยอาจจะไม่ค่อยรู้จักมากนักแต่มันดีมากครับมันมีโปรตีนครบทั้งเก้าชนิดที่ร่างกายสร้างเองไม่ได้มีไฟเบอร์สูงช่วยระบบขับถ่ายป้องกันมะเร็งลำไส้ใหญ่แต่ข้อสำคัญคือ คุณต้องล้างคีนัวให้สะอาดมากๆก่อนหุงเพราะมันมีสารซาโปนินที่ทำให้ขมและกีดขวางการดูดซึมสารอาหารล้างน้ำสะอาด สามถึงสี่รอบ แล้วหุงเหมือนข้าวกินแทนข้าวเจ้าได้เลยครับอาหารที่สี่ข้าวกล้องข้าวกล้องนี่คนไทยรู้จักกันดีแต่หลายคนไม่ชอบกินเพราะรู้สึกหยาบ ผมจะบอกว่าถ้าคุณอยากห่างไกลมะเร็งคุณควรเปลี่ยนมากินข้าวกล้อง ข้าวขาวมันขัดรำทิ้งหมดแล้ว เหลือแต่แป้งทำให้น้ำตาลพุ่ง ข้าวกล้องมีรำข้าว มีไฟเบอร์ มีวิตามิน บี เยอะ ช่วยควบคุมน้ำตาล ลดอินซูลิน ซึ่งอินซูลินสูงเป็นปัจจัยเสี่ยงของมะเร็งเต้านมกับมะเร็งลำไส้ใหญ่ ตอนแรกอาจจะกินไม่ชิน ลองผสมข้าวกล้องกับข้าวขาว ห้าสิบต่อห้าสิบ ก่อน พอชินแล้วค่อยเพิ่มสัดส่วนข้าวกล้อง ภายในเดือนเดียวคุณจะชินและรู้สึกว่าข้าวขาวมันหวานเกินไป อาหารที่ห้า ชาเขียว ชาเขียวนี่เป็นเครื่องดื่มที่ดีมากครับ มีสารแคเทชินที่ต้านอนุมูลอิสระได้แรง ช่วยป้องกันมะเร็งหลายชนิด โดยเฉพาะมะเร็งต่อมลูกหมาก มะเร็งเต้านม แต่ผมจะบอกว่าชาเขียวมันมีคาเฟอีนนะครับ ถ้าคุณดื่มมากเกินไปอาจจะนอนไม่หลับหรือท้องเสีย โดยเฉพาะคนที่มีปัญหากระเพาะ ผมแนะนำให้ดื่มหลังอาหาร อย่าดื่มตอนท้องว่าง และไม่เกินวันละ สองถึงสาม แก้วพอ ผมเองก็ดื่มชาเขียวทุกวันครับ ตอนบ่ายโมง หลังกลับจากรพ ชงร้อนๆนั่งจิบๆ รู้สึกสดชื่น และยังช่วยเผาผลาญไขมันด้วย อาหารที่หก กระเทียม กระเทียมนี่เป็นยาในครัวที่ดีที่สุดครับ คนไทยเราเนี่ยใช้กระเทียมทำอาหารทุกเมนูเลย มันมีสารออลิซินที่ต้านมะเร็งได้แรงมาก ช่วยฆ่าเชื้อโรค ลดความดันโลหิต ลดไขมันในเลือด แต่เคล็ดลับคือคุณต้องซอยกระเทียมแล้วทิ้งไว้ประมาณ สิบ นาทีก่อนปรุง เพราะตอนที่เราซอยสารออลิซินจะถูกปลดปล่อยออกมา ถ้าเราเอาไปผัดทันที สารนี้จะสลายไปเพราะความร้อน ผมแนะนำให้กินกระเทียมดิบด้วยนะครับ ตอนเช้าซอยกระเทียม สองถึงสาม กลีบทิ้งไว้ สิบ นาที แล้วกินกับน้ำอุ่น รับประทานก่อนอาหารเช้า ทำสม่ำเสมอจะเห็นผลมาก แต่ถ้าคุณมีแผลในกระเพาะอาจจะระคายเคืองได้ ให้กินหลังอาหารแทน อาหารที่เจ็ด ข้าวโอ๊ต ข้าวโอ๊ตนี่เป็นอาหารเช้าที่ดีมากครับ มีไฟเบอร์ชนิดเบต้ากลูแคนที่ช่วยลดคอเลสเตอรอล ช่วยระบบขับถ่าย ลดการอักเสบในร่างกาย แต่ระวังนะครับ ข้าวโอ๊ตบางยี่ห้อใส่น้ำตาลเยอะมาก ผมแนะนำให้เลือกข้าวโอ๊ตแบบธรรมดาไม่ปรุงรส แล้วชงกับนมจืด ใส่กล้วยหอม ใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์ ลูกเกด ทานตอนเช้า อิ่มท้อง ไม่ทำให้อ้วน ได้สารอาหารครบ มีคนไข้ถามผมว่า ถ้ามีปัญหาลำไส้แพ้อาหารหลายอย่าง ข้าวโอ๊ตกินได้ไหม ผมบอกว่าได้ครับ แต่ต้องกินแบบที่หุงสุกแล้ว อย่ากินแบบดิบ และเริ่มจากปริมาณน้อยๆก่อน แล้วค่อยเพิ่มทีละนิด ให้ลำไส้ปรับตัว อาหารที่แปด เมล็ดผักโขม เมล็ดผักโขม หรืออมาแรนท์ นี่คนไทยอาจจะไม่ค่อยรู้จัก แต่มันดีมากครับ มีโปรตีนสูง มีแคลเซียม มีเหล็ก เหมาะกับผู้สูงอายุมาก ช่วยบำรุงกระดูก ป้องกันโลหิตจาง คุณหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆ หรือร้านขายอาหารเพื่อสุขภาพ หุงเหมือนข้าวเลย หรือจะเอามาทำขนมก็ได้ บดเป็นแป้ง ทำเป็นขนมอบ รสชาติคล้ายถั่ว หอมๆ อาหารที่เก้า เมล็ดแฟลกซ์ หรือเมล็ดลินิน เมล็ดลินินนี่มีโอเมก้าสามสูงมาก มีลิกแนนที่เป็นสารต้านมะเร็ง โดยเฉพาะมะเร็งเต้านม มะเร็งรังไข่ มะเร็งต่อมลูกหมาก แต่ข้อสำคัญคือ คุณต้องบดเมล็ดลินินก่อนกิน ห้ามกินเม็ดเต็ม เพราะร่างกายย่อยไม่ได้ มันจะผ่านลำไส้ออกมาเลย ไม่ได้สารอาหารเลย มีคนถามว่าต้องแช่น้ำก่อนไหม ผมบอกว่าถ้าบดแล้วไม่ต้องแช่ก็ได้ครับ เอาไปโรยบนข้าวโอ๊ต โรยในสลัด ผสมในนมถั่วเหลือง กินได้เลย แต่ถ้าคุณจะกินเม็ดทั้งเม็ดโดยไม่บด ค่อยแช่น้ำทิ้งไว้ข้ามคืน แล้วกินทั้งน้ำทั้งเมล็ด วันละ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะก็พอครับ อย่าเกินไปนะ เพราะมันมีไฟเบอร์สูง ถ้ากินมากเกินไปอาจจะท้องเสีย อาหารที่สิบ มะนาว มะนาวนี่คนไทยทุกบ้านมี เป็นยาอีกตัวที่ดีมาก มีวิตามินซีสูง ช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน ช่วยดูดซึมธาตุเหล็ก มีสารต้านอนุมูลอิสระ ผมแนะนำให้คั้นมะนาวสดทุกเช้า ผสมน้ำอุ่น ดื่มตอนท้องว่าง แต่ถ้าคุณมีกรดไหลย้อนหรือแผลในกระเพาะ อย่าดื่มตอนท้องว่างนะครับ ให้ดื่มหลังอาหารแทน แต่อย่าคิดว่ามะนาวจะช่วยรักษามะเร็งที่เกิดขึ้นแล้วได้นะครับ มันไม่ใช่อย่างนั้น มะนาวช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ทำให้ร่างกายแข็งแรง ต้านมะเร็งได้ดีขึ้น แต่ถ้ามะเร็งเกิดขึ้นแล้ว คุณต้องรักษาตามแพทย์สั่ง อาหารที่สิบเอ็ด ผลเบอร์รี่ ผลเบอร์รี่ต่างๆ เช่น สตรอเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่ ราสเบอร์รี่ แบล็คเบอร์รี่ มันดีมากครับ มีแอนโทไซยานินที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระแรงมาก ช่วยลดการอักเสบ ป้องกันมะเร็งหลายชนิด ผลเบอร์รี่สดมันแพงนิดหน่อย ถ้าคุณซื้อไม่ไหว ให้ซื้อแบบแช่แข็งก็ได้ครับ ประโยชน์เท่ากัน เอามาปั่นกับนมจืดนมถั่วเหลือง เป็นสมูทตี้ ดื่มตอนเช้าอร่อย และได้สารอาหารเต็มๆ ผมแนะนำให้กินหลากหลายสีนะครับ อย่ากินแต่สตรอเบอรี่อย่างเดียว หมุนเวียนกัน เพราะแต่ละชนิดมีสารต่างๆไม่เหมือนกัน ยิ่งกินหลากหลาย ยิ่งได้ประโยชน์เยอะ อาหารที่สิบสอง หอมหัวใหญ่นะครับ หอมหัวใหญ่นี่คนไทยเราเนี่ยใช้ทำอาหารเยอะเหมือนกัน มีสารซัลเฟอร์ที่ช่วยต้านมะเร็ง ช่วยล้างพิษในตับ ลดไขมันในเลือด แต่คุณต้องกินหอมหัวใหญ่ดิบนะครับ ถึงจะได้ประโยชน์เต็มที่ พอเอาไปผัดไปต้ม สารดีๆมันจะสลายไปเยอะ ผมแนะนำให้หั่นบางๆโรยในสลัดหรือทานกับน้ำพริกทานกับส้มตำ มีคนบอกว่ากินแล้วปากเหม็นท้องไส้แสบ จริงครับแต่นั่นแหละคือสัญญาณว่ามันทำงานถ้าไม่ชอบกลิ่นให้เคี้ยวใบกระเพราะใบสะระแหน่ใบผักชีจะช่วยดับกลิ่นได้ อาหารที่สิบสามถั่วเลนทิวถั่วเลนทิวนี่ ในไทยเราเรียกว่าถั่วแดง มีในแกงมัสมั่นในแกงกะหรี่ มันดีมากครับ มีโปรตีนสูงมีไฟเบอร์สูงมีกรดโฟลิกช่วยป้องกันมะเร็งลำไส้ใหญ่แต่บางคนกินถั่วแล้วท้องอืดท้องเฟ้อนั่นเป็นเพราะลำไส้ยังไม่ชินให้ลองแช่ถั่วทิ้งไว้ข้ามคืนแล้วเทน้ำทิ้งล้างสะอาดแล้วหุงใหม่ จะช่วยลดการท้องอืดได้อีกวิธีคือใส่สาหร่ายคอมบูหรือคอมบูลงไปตอนหุงถั่วมันจะช่วยย่อยสลายน้ำตาลที่ทำให้ท้องอืดแต่ในเมืองไทยหายากก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ ค่อยๆกินทีละน้อย ลำไส้จะปรับตัวเองอาหารที่สิบสี่ถั่วเหลืองถั่วเหลืองนี่เป็นที่ถกเถียงกันมากครับบางคนบอกว่าดีบางคนบอกว่าไม่ดี โดยเฉพาะคนที่มีปัญหาต่อมไทรอยด์ กลัวว่าถั่วเหลืองจะทำให้อาการแย่ลงผมจะบอกตามหลักวิทยาศาสตร์นะครับ ถั่วเหลืองหมักแล้วและออร์แกนิกกินได้ครับ มีประโยชน์มากมีไอโซฟลาโวนที่ช่วยสมดุลฮอร์โมนป้องกันมะเร็งเต้านมมะเร็งรังไข่ มะเร็งต่อมลูกหมากแต่ต้องเป็นถั่วเหลืองหมักนะครับเช่นเต้าเจี้ยวมิโซะเทมเป้นัตโตะตัวนี้ดีจริงๆเพราะตอนหมักแบคทีเรียดีๆจะสลายสารที่ขัดขวางการดูดซึมสารอาหารทำให้ร่างกายดูดซึมได้ง่ายขึ้นแต่ถ้า เป็นถั่วเหลืองแปรรูปเช่นโปรตีนถั่วเหลืองโปรตีน isolate ที่ใส่ในอาหารแปรรูป ตัวนี้ไม่แนะนำนะครับมันผ่านกระบวนการทางเคมีเยอะ ไม่ดีต่อสุขภาพสำหรับคนที่มีปัญหาต่อมไทรอยด์ผมแนะนำว่าถ้าคุณกินยาทดแทนฮอร์โมนอยู่อย่ากินถั่วเหลืองพร้อมกับยาเว้นระยะห่างอย่างน้อย สี่ชั่วโมง และกินปริมาณปานกลางไม่ต้องกินมากๆก็ได้ครับอาหารที่สิบห้าถั่วพิภพหรือถั่วลิมาถั่วลิมาเนี่ยในไทยเราอาจจะ ไม่ค่อยมีแต่มีถั่วพิภพถั่วแดงถั่วดำถั่วเขียวตระกูลถั่วนี่ดีทั้งนั้นครับมีไฟเบอร์สูงมีโปรตีนสูงมีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยควบคุมน้ำตาลลดคอเลสเตอรอลผมแนะนำให้กินถั่วหลากหลายชนิดถั่วแดงถั่วดำถั่วเขียวถั่วแขก หมุนเวียนกันไปแต่ละชนิดมีสารอาหารไม่เหมือนกัน ยิ่งกินหลากหลายยิ่งดี วิธีหุงให้อร่อย แช่ถั่วทิ้งไว้ข้ามคืน แล้วหุงกับใบกระวาน อบเชยกานพลูจะได้กลิ่นหอมกินกับข้าวกล้องอิ่มท้องไม่อ้วนได้โปรตีนเต็มๆเอาละครับพี่น้องทุกท่านนี่คือ สิ ห้า อาหารที่มะเร็งกลัว แต่ผมอยากให้คุณเข้าใจนะครับว่าอาหารเหล่านี้ช่วยป้องกันมะเร็งไม่ใช่รักษามะเร็งที่เกิดขึ้น แล้วห้ามมาเชื่อหมอเถื่อนที่บอกว่ากินแต่น้ำผักผลไม้แล้วมะเร็งจะหาย มันไม่ใช่อย่างนั้น ถ้าคุณมีมะเร็งแล้ว คุณต้องไปพบหมอมะเร็ง รักษาตามแพทย์สั่ง ทำเคมีบำบัด ทำรังสีรักษา ผ่าตัดตามที่หมอบอก อย่ามาปล่อยปละละเลย อย่ามาเสี่ยงกับชีวิตของคุณ แต่ถ้าคุณยังไม่มีมะเร็ง หรือมีประวัติครอบครัวเป็นมะเร็ง หรือคุณอยากดูแลสุขภาพให้ดี อาหาร สิบห้า อย่างนี้จะช่วยคุณได้มาก แต่อย่าลืมนะครับ การป้องกันมะเร็งไม่ได้มีแค่กินอาหารดีๆเท่านั้น คุณต้องออกกำลังกายสม่ำเสมอ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ จัดการความเครียด อย่าโกรธ อย่าขุ่นเคือง กินอาหารให้เป็นสุข มีความสุขกับทุกๆมื้ออาหาร และที่สำคัญที่สุดคือ อย่ากินอาหารแปรรูป อาหารกระป๋อง ขนมขบเคี้ยว น้ำอัดลม เครื่องดื่มรสหวาน เบเกอรี่ ขนมปัง เค้ก คุกกี้ เหล่านี้แหละครับ ที่เป็นต้นเหตุของมะเร็ง มันมีน้ำตาลเยอะ มีสารกันบูด มีสีสังเคราะห์ มีกลิ่นสังเคราะห์ ร่างกายเราไม่รู้จัก ไปสะสมในตับในไต สุดท้ายก็กลายเป็นมะเร็ง ผมทำงานมา สามสิบ กว่าปีแล้วครับ เห็นคนไข้มะเร็งมากมาย คนที่รอดชีวิต คนที่ไม่รอด ผมสังเกตเห็นอะไรบางอย่าง คนที่กินอาหารดี กินอาหารสะอาด กินผักผลไม้เยอะ ออกกำลังกาย มีความสุข พวกเขารอดชีวิตได้มากกว่าคนที่ไม่ดูแลตัวเอง ดังนั้นครับ คุณลุง คุณป้า ถ้าคุณอยากมีสุขภาพดี อยากอยู่กับลูกหลานให้นานที่สุด วันนี้เป็นต้นไปค่อยๆเปลี่ยนแปลงนิสัยการกิน เริ่มจากเล็กๆน้อยๆ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องเปลี่ยนทั้งหมดในวันเดียว วันนี้ลองเปลี่ยนข้าวขาวเป็นข้าวกล้องก่อน พรุ่งนี้ลองดื่มน้ำมะนาวอุ่นๆ ตอนเช้ามะรืนนี้ลองกินกระเทียมดิบ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าลองกินผลเบอร์รี่ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ค่อยๆเพิ่ม ภายใน สาม เดือน คุณจะรู้สึกว่าร่างกายแข็งแรงขึ้นเยอะ และอย่าลืมตรวจสุขภาพประจำปีนะครับ ตรวจเลือด ตรวจปัสสาวะ เอ็กซเรย์ปอด ส่องกล้องลำไส้ใหญ่ ตรวจเต้านม ตรวจมดลูก ตรวจต่อมลูกหมาก ตามอายุของคุณ การตรวจสุขภาพสำคัญมาก เพราะถ้าเจอมะเร็งระยะเริ่มต้น รักษาได้หาย แต่ถ้าเจอตอนลุกลาม รักษายาก สุดท้ายนี้ครับ ผมอยากให้คุณจำไว้ว่า สุขภาพของคุณอยู่ในมือของคุณเอง ไม่มีใครดูแลคุณได้ดีเท่าตัวคุณเอง แพทย์ช่วยได้แค่รักษา แต่การป้องกันนั้นขึ้นอยู่กับคุณ ถ้าคุณมีคำถามอะไรอยากรู้เพิ่มเติม ฝากคอมเมนต์ไว้ได้เลยครับ ผมจะตอบทุกคน และถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้คนที่คุณรักได้เห็นด้วยนะครับ เพราะสุขภาพของคนที่คุณรักก็สำคัญเหมือนกัน ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง ห่างไกล โรคภัยไข้เจ็บทุกชนิด มีความสุขกับครอบครัว กินอิ่ม นอนหลับ อยู่เย็นเป็นสุขนะครับ แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้า วิดีโอหน้าผมจะมาเล่าเรื่อง สิบ อาหารที่ก่อให้เกิดมะเร็ง ที่คุณอาจจะกินอยู่ทุกวันโดยไม่รู้ตัว ห้ามพลาดนะครับ สวัสดีครับ